กราบนมัสการสัมภาษณ์เจ้าคุณสมเด็จครับ เรื่อง ความผูกพันระหว่างหลวงพ่อเกษมเขมโกกับเจ้าคุณสมเด็จ ในอดีตครับ
สัทธาทานังอนุโมทามิ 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 ข้าพเจ้าขอนอบน้อม สักการะหลวงพ่อเกษมเขมโก สุสานไตรลักษณ์ลำปาง หลวงพ่อเกษมเขมโก ท่านเป็นพระที่ปลีกวิเวก ในการออกจาก เป็นเจ้าอาวาสสู่ป่าช้า เพื่อบำเพ็ญเพียร ในการหลุดพ้นอย่างแท้จริง ท่านจึงไม่ยึดติดในหน้าที่ตำแหน่งของความเป็นเจ้าอาวาส และได้เขียนคำสั่งไว้ไม่ต้องติดตามหาตัวท่าน เป็นเจตนามุ่งมั่นที่ปรารถนาอยากจะบำเพ็ญเพียรอย่างแท้จริง ท่านก็บำเพ็ญเพียรไปหลายป่าช้า สุดท้ายก็มาที่สุสานไตรลักษณ์ ป่าช้าป่าตะโก ที่ประตูม้า และท่านก็ได้ปักหลักอยู่ที่นี่ ในการบำเพ็ญเพียรของท่าน ซึ่งก็มีหลักฐานท่านบำเพ็ญเพียร อย่างหนักหน่วง เช่นตากแดด ตากฝน ตากลม กลางแจ้ง เขาเรียกว่า นั่งกรรมฐานสามฤดู เป็นที่ประจักษ์รู้กันทั่วไป ของสาธุชน ว่าท่านได้ปฏิบัติ อุทิศ อย่างขั้นอุกิจ ในการทำ เป็นพระปฏิบัติ พระลุกขมูล พระ เอ่อ เรียกว่าพระธุดงค์ หรือเป็นพระปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นอย่างแท้จริง และก็ฉัน อาหาร มื้อเดียว ซึ่งบางครั้งก็ไม่ได้ฉันก็มี ท่านได้ทดลองการปฏิบัติกรรมฐาน อยู่ที่ป่าช้าแห่งนี้ เสียงลือเสียงเล่าอ้างก็เป็นที่โจษจันกันไป คนก็มากราบมาไหว้มาขอพร ซึ่ง ครั้งแรกๆก็คงจะเห็นความประหลาดที่ไม่เหมือนพระทั่วไป ในการปฏิบัติ แต่แท้จริงแล้ว หลวงพ่อเกษมเป็นพระที่รู้เรื่องการ การปฏิบัติ รู้เรื่องการปกครองคณะสงฆ์ รู้เรื่องพระธรรมวินัยดี รู้เรื่องเสขียวัตรในการปฏิบัติ ตนอย่างเคร่งครัด รู้เรื่องพระวินัยก็คือพระบาลี ท่านสามารถพูดภาษาบาลีกับผู้รู้บาลีได้เป็นอย่างดี ที่มาเกี่ยวข้อง กับตัวข้าพเจ้าเนื่องจากว่าข้าพเจ้าก็มีความเลื่อมใสศรัทธา ในพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ จากปากคำเล่าของคนทั่วๆไป ก็จึงหาโอกาสไปกราบไปไหว้ ท่าน ด้วยความระลึกนึกถึงว่าท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และมองเห็นว่าท่านเป็นพระอริยบุคคล เป็นเนื้อนาบุญ ของ เราได้ ก็ไปด้วยความรู้สึกเช่นนั้น แล้วก็เพียรพยายามที่จะขอพบท่าน ขอกราบท่าน ซึ่งท่านก็มีปฏิปทา ไม่ให้คนเข้าพบ โดยท่านได้แผ่เมตตาให้ ผ่านออกมา มีขนมปังให้ มีริบบิ้นให้ ซึ่งขนมปังนั้นท่านก็จะบอกว่า ลำปางสาม นอกลำปางห้า ริบบิ้นนั้นท่านก็เสกอธิษฐานไว้ แล้วก็ได้บอกว่า ถ้าของผู้ชายก็คืบหนึ่ง ของผู้หญิงก็สองคืบ ผู้ชายก็ผูกที่กระดุม และอธิษฐาน ตามแต่ที่ปรารถนา ผู้หญิงก็ผูกที่ผม ตามแต่ที่จะปรารถนา เสร็จผ่านไปหนึ่งวันแล้วก็ค่อยเอาเก็บรักษาไว้เป็นมงคล ซึ่งตรงนี้ ก็เป็นนัยยะที่ทั่วๆไปที่ทุกคนรู้ได้เห็น นะ แล้วก็พยายามที่จะเข้าไปพบท่านเป็นความปรารถนา เหมือนว่าพบยากยิ่งอยากพบ แต่เหตุผลของท่านมี ท่านให้นัยยะว่า มันเสียเวลาการปฏิบัติ เพราะว่าเวลาเราน้อย เราต้องเร่งปฏิบัติ นะทุกคนเข้าไปบางทีก็ กว่าจะพูดรู้เรื่องกว่าจะอธิบายรู้เรื่องแล้วก็ไม่เข้าใจระเบียบวินัยสงฆ์ ทำให้เสียเวลา สู้ท่านท่านให้เหตุผลว่า ฉะนั้นท่านแผ่เมตตาให้ ในกุฏิ และการแผ่เมตตานี้ก็ได้มาก ให้กับคนที่ในประเทศไทยก็ได้ในต่างประเทศก็ได้ที่ไม่มาก็ได้ที่มาก็ได้ ท่านก็ยึดหลักปฏิบัติอย่างนี้มาตลอด แล้วก็ภาวนามาตลอด คนก็เลื่อมใสมาเยอะ อาตมาก็ตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยรู้ความนักเป็นมหาหนุ่มๆ ก็รู้แต่ว่าพระไหนดีก็อยากจะไป กราบไปไหว้เพื่อขอพรขอธรรมะ ขอศึกษาขอเรียนรู้ ดูแนวทางของท่านในการปฏิบัติ ท่านก็เลยให้โอกาส สิบห้า สามสิบ คือวันที่สิบห้าเข้าพบได้ วันที่สามสิบเข้าพบได้ ทุกวัน ไอ้ทุกเดือน ทุกปีตลอดมา เป็นระยะเวลาถึง สิบกว่าปี จนท่านมรณภาพนะ
ครับ
ซึ่งท่านก็ให้เวลาไว้ ว่า ห้าเข้าหกออก ท่านจะพูดสั้นๆ ห้าโมงเย็นเข้า หกโมงเย็นออก ซึ่งตอนนั้นอาตมาก็จะต้องนั่งเครื่องบินไปที่เชียงใหม่ เช้าแล้วก็นั่งรถยนต์ไปลำปาง พอหกโมงเย็นออกก็นั่งรถมา ขึ้นเครื่องบินที่เชียงใหม่สองทุ่ม ก็บางครั้งก็แหมเกือบจะทันไม่ทันอะไรเงี้ยนะ เพราะว่ายุคนั้นมันก็ไม่ได้วิ่งเร็วอะไรเหมือนวันนี้ ซึ่งตรงนั้นเนี่ย ก็ทำให้อาตมาได้ศึกษา ได้เล่าเรียน ซึ่งการศึกษาเล่าเรียนไม่ใช่ว่าท่านจะสอนเราง่ายๆ หลวงพ่อเกษมท่านได้พูดเป็นภาษาบาลี และจะต้องตอบเป็นภาษาบาลี ไม่ได้พูดภาษาไทยให้ให้เรา เข้าใจง่ายๆ ให้เราแปลภาษาบาลี ทดสอบภาษาบาลี แล้วก็ให้เรา ต้องตอบเป็นภาษาบาลี ซึ่งตรงนี้โอ้โหบอกตรงว่า ประโยคหกมันก็ไม่ได้มีความรู้มากนัก ก็เหนื่อยอยู่ในการที่จะแปลอธิบาย แต่ท้ายๆบางทีก็จนด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมก็ขอพูดภาษาไทย ให้ท่านตอบภาษาไทย คร่าวๆก็คือพอเข้าในหนึ่งชั่วโมงเนี่ย ท่านก็ให้ไปนั่งอยู่กับท่าน แล้วท่านก็รับทราบรับรู้ แล้วท่านก็นั่งนิ่งสมาธิไปสักครึ่งชั่วโมง อีกครึ่งชั่วโมงท่านจึงจะพูด เราก็ต้องนั่งนิ่งทำสมาธิครึ่งชั่วโมงอยู่กับท่าน แล้วอีกครึ่งชั่วโมงท่านก็จะพูดธรรมะ หัวข้อสำคัญสำคัญ ธรรมะนั้นเนี่ยก็อยู่ในบทเจริญพระพุทธมนต์เจ็ดตำนานสิบสองตำนานนั่นแหละ ซึ่งก็น่าอัศจรรย์หลวงพ่อเกษมสามารถ แปลพุทธมนต์ได้ ทุกตัว ทุกอักษร นั่นแสดงว่าท่านต้องรู้เรื่อง ภาษาบาลี และแปลภาษาบาลีได้อย่างดี ท่านจึงมีมนต์พระที่มีความรู้เรื่องภาษาบาลีเข้าไปคุย อย่างเช่น อาจารย์ยอดประโยคเก้า วัด จังหวัดสุรินทร์ วัดสาลาลอย เดี๋ยวนี้เป็นเจ้าคุณชั้นพรหม คุยกับหลวงพ่อวัดท่ามะโอ อดีตเจ้าวาด ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญภาษาบาลี เนี่ย อันนี้ท่านก็จะนิมนต์เข้าไป คุยเรื่องบาลี ซึ่งเนื้อหานั้นก็คือธรรมะ ที่แฝงอยู่ใน บทเจริญพุทธมนต์แฝงอยู่ในที่ต่างๆ ที่ท่านเอามาขยายผลตีความ สอนเรา บอกเรา ให้เราใช้ และไปปฏิบัติให้ถูก ในการนี้ท่านก็ได้พูดถึงสำนักกรรมฐาน สำคัญขึ้นมาสี่สำนัก หนึ่ง วัดมหาธาตุท่าพระจันทร์ สอง วัดปากน้ำ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำ สาม หลวงพ่อชา วัดหนองป่าพง สี่ ท่านอาจารย์พุทธทาสสวนโมก แล้วก็บอกว่าท่านอาจารย์พุทธทาสสวนโมกเป็นพระอนาคามี อาจารย์ชา เป็นพระ เลิศเอตทัคคะด้านต่างประเทศ แต่เสร็จแล้วท่านก็อธิบายเรื่อง ข้อวัดปฏิบัติของหลวงพ่ออาจารย์ท่านพุทธทาส ก็เลยถามท่านว่าหมายว่า พอครั้งที่สองท่านพูดอีก ถึงเรื่องท่านอาจารย์พุทธทาสอีกสิบห้าวันไปใหม่ ก็เลยย้อนถามว่าหมายว่าจะให้ผมไปกราบ ขอธรรมะศึกษาธรรมะจากท่านอาจารย์พุทธทาสใช่ไหม ท่านก็พยักหน้า นี่ก็เป็นเหตุอันหนึ่งที่ ทำให้ อาตมาภาพ ต้องเบนเข็มชีวิตไปกราบท่านอาจารย์พุทธทาสที่สวนโมก และก็ได้ธรรมะจากหลวงพ่ออาจารย์พุทธทาสที่สวนโมกมา ก็เป็นเวลาเกือบสิบปีเหมือนกัน จนท่าน ไม่สบายท่านก็เลยบอก ให้อ่านหนังสือท่านแทนการพบเห็นตัวท่าน ซึ่งก็ประทับใจตั้งแต่วันแรกที่ไปกราบหลวงพ่อท่านพุทธทาส เอาดอกไม้ธูปเทียนไปขอขมาลาโทษ แล้วก็ขอพรท่าน ท่านอาจารย์พุทธทาสก็ได้พูดว่า พระพุทธเจ้าอยู่หลังม่านท่าน ถ้าท่านหันหลังเหลียวกลับไปแหวกม่านก็พบ คำแรก ที่หลวงพ่อพุทธทาสท่านได้ ให้ และคำสุดท้าย ก่อนที่ท่านจะป่วย ถ้าคิดถึงเรา ก็อ่านหนังสือเราไม่ต้องมาหาเราก็ได้ หนังสือเล่มเดียวกัน อ่านใหม่ก็เข้าใจเพิ่มเติม อ่านอีกครั้งซ้ำอีกก็จะเข้าใจเพิ่มเติม ก็หมายถึงว่าอ่านแล้วเข้าใจได้ธรรมะในหัวใจขึ้นมาระดับหนึ่ง แต่ถ้าอ่านซ้ำสอง ก็จะทำให้จิตใจตัวเองสูงขึ้นมาเรื่อยๆ อ่านครั้งที่สามในเล่มเดียวกัน ความรู้ความเข้าใจ ความลึกซึ้งแตกฉานในธรรมะก็จะสูงขึ้น นี่คือความอัศจรรย์ในธรรมะของท่าน อาจารย์พุทธทาส ส่วนหลวงพ่อเกษมเนี่ย อาตมาภาพก็ต้องยอมรับว่า ได้รับพรจากท่านเป็นพิเศษ มากกว่าใคร สิบห้า สามสิบเนี่ยก็ไม่มีใคร
ครับ
ที่จะได้รับพรอย่างอาตมา และก็ไม่มีพระองค์ไหนที่ได้รับ แต่คำนี้ บอกตรงๆ ถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่ไม่กล้าพูด เพราะท่านรู้ ท่านจะดักใจ ไปงวดหน้า สิบห้า วันนี้ท่านจะพูดธรรมะ ให้เรารู้ว่าอย่า หลง อย่า อย่าหลง อย่าหลง อย่าเหลิงอะไรเงี้ยนะ
ครับ
ต้องปฏิบัติ เพราะนั้นนี่ ตอนนั้นบอกตรงไปพบท่านนี่ อธิษฐานเอาอย่างเดียว ปัญญา ไปขอชื่อเสียง ไปขอลาภ ขอยศ ขอตำแหน่ง ขอหวย ก็กลัวท่านจะบอกว่าไอ้นี่โลภ ไม่กล้า ขออะไรก็ไม่กล้า เลยคิดว่าปัญญา เป็นแสงสว่างในโลก ถ้ามีปัญญา เราจะทำอะไรก็ได้ จะ ค้นฟ้าทำอะไรก็ได้ จะหาอะไรก็ได้ จะพบอะไรก็ได้ ถ้ามีปัญญาซะนะ
ครับ
ก็เลยตัดสินใจขอแต่ปัญญา แต่คนอื่นๆไปเนี่ยบางทีเขาขอหวยกัน
ของหวย
แต่ท่านไม่เคยให้หวย บางทีท่านก็มีกุศโลบาย จะโดยบังเอิญหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่มันก็จริงทุกครั้งนะ
ครับ
เช่นให้เอาขนมปังออกมา เอาไปให้คน ที่ศาลา ซึ่งไอ้คนนั่งที่ศาลาก็ใส่เสื้อสีนี้ แล้วก็นั่งภาวนา เข้าพบไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ฉันก็นั่งสมาธิ พ่อเกษมท่านก็รู้
อืม
อยู่ข้างใน เอาขนมปังนี้ไปให้คนนั้นนะ เสื้อนั้นสีนั้นนะ
อืม
ไอ้คนที่หาหวยก็มานั่งรอแล้ว เอาไปไหนเนี่ย เอามาดูสินับสิจำนวนเท่าไหร่ ขนมปังปี๊บที่มันมีจำนวน A B C D มีการ์ตูนนะนะ
เอ บี ซี
นับได้เท่าไหร่ก็เอาไปแทงหวยกัน เออแล้วมันก็จริงดังว่าซะด้วยสิ ตรงตามนั้นทุกที
อืม
ก็เลยคนก็ไปนั่งเฝ้านอนเฝ้า แล้วก็ไปไอ้ผู้หาหัวก็ยังไม่หยุดไปถามวันนี้หลวงพ่อท่านมีอะไรเป็นพิเศษ ท่านให้เอาอาหารท่านเอาขนมปังไปให้ ปลาที่สะพาน
อืม
เสตุวาลี ฝั่งนู้น ด้านนู้นนะ แต่แล้วคนก็ ขอตามไปดูที่ว่านั้น สะพานฝั่งนั้นที่ว่า ไปมองมองมองอ้าวไอ้ ต้นเสาก่อสร้างเขาเขียนตัวหนังสือตัวเลขไว้
อ๋อ
ไอ้อย่างนี้
ก็ไปแทงหวยครับ
แม่คนมันก็ คิดแต่เรื่องอย่างนี้นะแต่อาตมาบอกตรง
ครับ
กลัวท่าน จะตำหนิในใจละอายใจไม่กล้า ขอแต่ปัญญาอยู่ แต่ท่านมีอีกมากมายสุดคณานับ
ครับ
ตอนท้ายๆท่านป่วยมาก ท่านก็ได้ บอกกับลูกศิษย์ว่า เราเวลาเหลือน้อยเราจะต้องเร่งปฏิบัติ การที่ท่านพูดว่าอนาคามีเนี่ย หรือที่อาตมาพูดเรื่องอนาคามีกับท่านเนี่ย คือตอนที่เมื่อครั้งท่าน ได้ ได้ เมตตาเสกวัตถุมงคลให้ ท่านจะเห็นรูปนี้
อืมเจ้าแม่
เป็นรูปที่หลวงพ่อถือไมค์
ที่เล่าให้ฟัง
แล้ว ยื่นไมค์ถามว่าอิทังวิเศษวัตถุแปลสิ อิทังแปลว่า อาตมาก็แปลว่าวัตถุนี้วิเศษ และท่านก็พูดภาษาบาลีอีกมากมาย สุดท้ายอาตมาตอบอึกอึกอักอักตอบไม่ได้ลูกศิษย์อยู่ข้างๆหลวงพ่อน็อกเลย น็อกเลย
นอก
น็อกเลยภาษามวยนะ
ครับ
ลุกให้จนน็อกเลย เราก็จะทำไงอ่ะสู้ตอบสู้ท่านไม่ได้ ก็เลยต้องตัดใจเบนเรื่อง เอาไม้ที่ท่านให้ถือแล้วพูดว่า ผมขอเรียนถามหลวงพ่อว่าที่หลวงพ่อเขียนที่หน้าประตูทางเข้า
ก็ได้
ชีวิตเราเป็นอยู่ย่อมได้ความสุขในวันๆเนี่ย ซึ่งทำเป็นรูปปราสาทสามหลัง หลังที่หนึ่ง อย่างนี้ ท่านชอบตัดกระดาษแล้วอีกหลังที่สองก็สูงขึ้น หลังที่สามก็ขึ้นขึ้น ปราสาทนี่คือการบ่งบอกถึงญาณสมาธิชั้นโสดาบันสกทาคามีอนาคามี สิ่งที่ท่านเขียนและที่พูดนี้มันก็สิบกว่าปีก่อนที่ท่านจะสิ้นนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยท่านจึงพยากรณ์หรือพูดได้ว่าหลวงพ่อพุทธทาส เป็นอนาคามีก็ต้อง ต้องได้เหมือนกันเท่ากันจึงจะพยากรณ์ได้ หรือสูงกว่ากันเท่ากับสูง นะ แต่สุดท้ายเนี่ยหลวงพ่อท่านก็เริ่มบอกว่าเวลาเราน้อยแล้วเราต้องเร่งปฏิบัติ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า ขั้นสุดท้ายท่าน ก็ได้ปลงตกเขียนพินัยกรรมเหมือนกันนะ
ครับ
ถ้าทุกคนเห็นก็จะรู้ว่าท่านก็ขอให้สลายร่างท่านนะ
ใช่
ท่านก็ไม่ได้ยึดติดอยู่นะ ท่านก็ไม่ยึดติดหลวงพ่อคูณนี่ก็อีกองค์กันเขียนพินัยกรรมให้สลายร่างแล้วโรยแม่น้ำ เพราะว่า หลวงพ่อพุทธทาสก็เป็นนะ ก็ให้สลายร่างแล้วเอาไปโปรยที่แม่น้ำตาปี
อืม
หลวงพ่อคูณนี่โรยที่ แม่โขง
อืม
นะ ส่วนหลวงพ่อเกษมก็ให้เผาเหมือนกันนะ
เผา
จากพินัยกรรมอันนั้นนะ
พินัยกรรม
เป็นเครื่องบ่งบอกว่า ความเป็นพระอรหันต์เนี่ยจะต้องมีคำบัญญัติสั้นๆที่นักปราชญ์ราชบัณฑิตได้พูดไว้ว่า สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ คือการหมดกิเลส เศษก็ไม่เหลือก็คือไม่ยึดติดไม่เอาอะไรไว้แล้ว สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ นี่คือลักษณะของพระอรหันต์ นี่ท่านเหล่านี้ที่พูดมานี่ก็เป็นลักษณะ พระอริยะ ที่สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษทั้งสิ้น นะ สรุปก็คือเป็นพระที่น่าเคารพน่ากราบไหว้ และวันนี้ท่านเหล่านี้ที่พูดมาเนี่ย เมื่อเป็นขั้นนี้แล้วเนี่ย ท่านก็มีกุศโลบาย หลวงพ่อเกษมเนี่ย ใครระลึกนึกถึงท่าน ใครใช้วัตถุท่าน ให้ว่า ศรัทธาทานังอนุโมทามิ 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 แล้วตั้งจิตอธิษฐานปรารถนา ตามที่ตนเองต้องการ สำหรับส่วนตัวอาตมามองว่าหลวงพ่อเกษมเนี่ยเป็นพระอิทธิฤทธิ์ นะ ส่วนท่านต่างๆบางครั้งก็เป็นพระบุญญฤทธิ์ อิทธิฤทธิ์ต้องแสดงปาฏิหาริย์ให้เห็นชัดเจน ดังนั้นเมื่อท่านมีความศรัทธาแล้วว่าศรัทธาทานังอนุโมทามิ แล้วตั้งจิตอธิษฐานให้ดีเจ็ดวันสิบห้าวันต้องเห็นผลทันที ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่ท่านอธิษฐานที่ชอบทำแล้วนะ ใจสิ่งนั้นก็จะสำเร็จสมความปรารถนาทุกประการ ซึ่งวันนี้ท่านสิ้นแล้วก็จริง สิ่งนี้ ท่านได้ฝากบุญญฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์ไว้ ถ้ามีความศรัทธาเลื่อมใส ท่านก็ยังเหมือนพบท่านอยู่ เจอท่านอยู่ ได้เห็นท่านอยู่ เพราะว่าความศรัทธานั้นก็จะนำมาซึ่งความสำเร็จในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อของทุกคน ดังนั้นถ้าท่านทั้งหลาย ยังนับถือท่านอยู่วัตถุมงคลที่เราใช้ก็หยิบขึ้นมาอธิษฐานนะ แม้นว่าบางทีว่าของปลอม หลวงพ่อเกษมท่านก็จะมีคำพูดเล่นๆ ให้ขำๆว่า ขลังแต่ขายไม่ได้นะ เพราะท่านรู้ว่าอันนี้ของที่ทำเสริม
ปลอม
แต่ท่านก็เสกให้ขลัง
ขลัง
แต่ขายไม่ได้
แต่ขายไม่ได้
เพราะว่าไอ้ขายได้มันต้องโค้ดนั้นตำหนินั้นตามภาษาเขานะแต่อันนี้ท่านแม้กระทั่งของปลอมท่านก็จะเสกให้ขลัง
ครับ
ท่านก็รู้อยู่ท่านไม่ว่า เพราะเป็นรูปท่านแล้วเนี่ยศรัทธาท่านแล้วเนี่ย พูดว่าศรัทธาทานังอนุโมทามิ ย่อมขลังหมด เพราะความขลังนั้นอยู่ที่ใจของคุณ ไม่ได้อยู่ที่วัตถุที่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 ซื้อขายกันนะ ดังนั้นก็ขอให้ท่าน พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย เมื่อพบเห็นได้เห็นได้รู้ถึงพระผู้เป็นอริยบุคคลอย่างนี้ ก็ถือว่าเป็นเนื้อนาบุญของเรา เป็นกุศลของเราที่เราได้กราบที่เราได้ไหว้ได้เคารพได้บูชานะ เมื่อเราบูชาท่านท่านก็บูชาเราตอบ เราเคารพท่านท่านก็เคารพเราตอบนะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นมงคลแก่ตัวเรา ซึ่งความเป็นมงคลนี้ก็คือนำความเจริญมาสู่ตัวเราสืบต่อไปในภายภาคหน้า อาตมาภาพก็ขอบุญกุศลของหลวงพ่อเกษม ให้กับประเทศชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนร่มเย็นเป็นสุขไปตลอดกาลเทอญ
สนะ